สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ เรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลขสามตัวบนออกสี่ สอง สองเลขสองตัวล่างออกศูนย์ สามหวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวบนออกหก สาม เจ็ดเลขสองตัวล่างออกหนึ่ง แปดหวยฮานอยปกติเลขสามตัวบนออกหก สาม หกเลขสองตัวล่างออกสอง หก สอง หกครับขอทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยกันทั่วหน้านะครับ